สวัสดีครับ เรายังอยู่ในเรื่อง Four Color Theorem นะครับ part นี้เราจะมาพูดถึง แนวคิดของการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้นะครับ ก็ ก็เราก็จะพูดในลักษณะ concept แบบคร่าวๆ เพราะเราก็รู้แล้วว่าการพิสูจน์นะครับ ตัวทฤษฎีบทนี้นะครับ ซับซ้อนมากนะครับ ตอนนี้ ก็มีการที่จะพยายามมีผู้ที่พยายาม พิสูจน์ ข้อคาดการณ์สี่สีนี่ ในหลายลักษณะนะครับ ซึ่งจะใช้ การพิสูจน์ พื้นฐานนะครับ แล้วก็ แต่ว่า ก็ จบลงด้วยความล้มเหลวนะครับ หรือ อาจจะมีบางอันที่อ้างว่าได้พิสูจน์แล้วนะครับ แต่มันก็ยังมี ช่องว่างนะครับในการพิสูจน์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ซึ่งในเวลาต่อมานะครับ เขา มีวิธีการที่เรียกเรียกว่านะครับ ในการที่จะหา unavoidable set นะครับของ reducible configuration นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายนะครับ Unavoidable set ของกราฟนะครับ ก็จะเป็นนะครับว่า minimal counter example นะครับ มันจะต้องมี configuration ในเซตนี้สักอันนะครับ ทีนี้ reducible configuration นะครับ ก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเราตัด configuration นี้ออกจากกราฟนะครับ เนื่องจากมันเป็น minimal counter example ไอ้กราฟ ที่ถูกตัดออกมาสามารถระบายได้ แต่พอเราใส่ configuration อันนี้กลับนะครับ มันสามารถที่จะระบายได้ ตัวนี้เรียกว่า reducible ตัวนี้ฟังมาก็อาจจะ งงๆ ใช่ไหมครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ง่ายๆนะครับ อันนี้จาก สองจุดเก้าจุดสอง นะครับ ก็ เรารู้ว่าพันธกราฟที่ไม่มี ซี สาม adjacent กับ ซี ห้า นะครับ จะมีคุณสมบัติ ทรี degenerate นะครับ ตัวนี้ unavoidable configuration ของกราฟนี้คืออะไร คือตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่ต้องเป็น minimal counter example ก็ก็ได้ แต่บางครั้งต้องใช้ความเป็น minimal counter example ประกอบถึงถึงจะได้นะนะครับ แต่ว่าจากคุณสมบัติของกราฟตัวตัวนี้เองนะครับ ก็จะได้ว่ามันมี configuration ซึ่งก็คือ จุดยอดนะครับที่มีดีกรีไม่เกินสาม นะครับ ทีนี้ พอ จุดยอดที่มีดีกรีไม่เกินสามนี้มันเป็น reducible configuration สำหรับสำหรับ four colorable graph นะครับ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าเอาละถ้าเราตัดจุดนี้นะครับ ตัดจุด V ที่มีดีกรีสามออกนะครับ แล้วด้วยด้วยความที่มันเป็น minimal counter example G ลบ V นะครับ สามารถระบายได้ด้วยสีสีได้ พอเอาเจ้า V กลับมานะครับ เอาเจ้า V กลับกลับมา มันมีสีที่มันใช้ใช้ไม่ได้นะครับ ที่จุดสีที่ neighbor ของมันซึ่งมีไม่เกินสามแต่เรามีสี่สีดังนั้น เราก็สามารถให้สีที่ V ก็จะขยายได้ทั้งกราฟนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม configuration ที่เป็นจุดยอดที่มีดีกรีไม่เกินสามนะครับ ถึงเรียกว่า reducible สำหรับคุณสมบัติ four colorability นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับไหนๆเราพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ผมจะลัดไปที่ section สุดท้ายของบทนี้นะครับ จะพูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดของ unavoidable กับ reducible สอง concept นี้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เฉพาะในเรื่องการพิสูจน์ four color theorem เท่านั้นนะครับ เทคนิคนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้นะครับ ในการพิสูจน์เกี่ยวกับ coloring หลายอย่างเลยนะครับ อันที่จริงแล้วนะครับ มันก็จะมีการพิสูจน์อะไรต่างๆ ที่เราผ่านผ่านมาแล้ว ที่ใช้คุณสมบัติทั้งสองอันอันนี้ โดยที่เราไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของมันในคลิปหน้านะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวเราเราก็จะพูดตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า unavoidable set of reduced configurations นะครับ ของ planar graph ที่จะมีคุณสมบัติ four colorable นี่นะครับ มีมากมายนะครับ ก็นักคณิตศาสตร์ก็หามาได้เรื่อยๆนะครับ หามาได้เรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับ มันก็มีเยอะพอที่จะนำมาใช้ในการพิสูจน์ได้นะครับ ปรากฏว่าไอ้ reducible configuration ที่รวบรวบรวมมา ปรากฏว่าเฮ้ยเซตของ reducible configuration เหล่านี้มันเป็น unavoidable set คือยังไงมันมันก็ต้องมีสักตัวนะครับ ตรงนี้ยังไม่ขอพูดพูดถึงเดี๋ยวจะพูดถึงคลิปหน้านะครับ ทีนี้นะครับในการที่มี unavoidable set of reducible configuration หมายความว่า minimal counter example ไม่มีนะครับก็แสดงว่า ตัวอย่างค้านไม่มีดังนั้น ทฤษฎีบทจะเป็นจริงอย่างกราฟเมื่อกี้ นะครับถ้าพิสูจน์ว่ามัน four colorable มันก็จะได้ unavoidable set นะครับซึ่งมีสมาชิกตัวเดียวนะครับก็คือจุดยอดที่มีดีกรีสามแต่ใน planar graph นี่ มันมี มันมีหลายพันเลยนะนะครับจึง ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึง การพิสูจน์อะไรต่างๆมันถึงเยอะนะครับ อย่างในปี หนึ่งเก้าสองสอง ก่อนหน้าที่จะมีการพิสูจน์ Four Color Theorem นานพอ พอสมควรนะครับเบอร์คอฟก็ได้แสดง reducible configuration ที่น่าสนสนใจ หลายตัวเลยนะครับ ทีนี้ ไม่ใช่ที่ หนึ่งเก้าสองสองนี่ เป็นผลงานของฟิลิปแฟรงกินนะครับก็ใช้ แนวแนวคิดของเบอร์คอฟในการพิสูจน์ทฤษฎีบทสี่สีสำหรับ planar graph นะครับ สำหรับ planar graph ที่มีจำนวนจุดยอดไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับนอกจากนั้นไฮลิสฮิสนะครับต่อมาก็ได้ ได้ พัฒนา วิธีการ discharging นะครับที่เราเคยผ่านมาแล้วในการที่จะหา unavoidable set ของ configuration นะครับ เหมือนกับที่ในการพิสูจน์นะ ไอ้เจ้า ทฤษฎีบทนี้นะครับก็ใช้ ใช้ discharging นะครับ โอเคก็มีหลายอย่างเลยนะครับก็ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับตอนนี้ Appelhagen นะครับก็ได้ แสดงนะครับว่า ถ้ามี minimal counter example นะครับมันจะต้องมี configuration นะครับที่อยู่หนึ่งใน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ อันนี้ซึ่งแล้วล้วนแล้วแล้วแต่ reducible นะนะครับซึ่งในการพิสูจน์สิ่งเหล่าเหล่านี้บาง part ค่อนข้างเป็น ยาว เป็น routine นะครับ case by by case ไปเป็นการดีกว่าที่จะใช้ คอมคอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า แต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้ใช้คอมคอมพิวเตอร์ช่วยในการตรวจตรวจสอบและการสื่อสารในยุคยุคนั้นมันไม่ค่อยกว้างขวางนะนะครับ ก็เลยทำให้ แวดวงทางคณิตศาสตร์ตอนนั้นก็ งงๆกับการพิสูจน์แบบนี้ว่าเฮ้ยใช้คอมพิวเตอร์นี่มันได้ด้วยเหรอนะครับ มันใช่ไหมนะครับซึ่งก็มีการที่หลังจากนั้นนะครับก็หลังจากที่มีการถกเถียงอะไรไปนะครับก็จะมีการ ช่วยกันเช็ค ข้อการการพิสูจน์นี้นะครับบางคนเช็คส่วนนั้นบางบางคนเช็คส่วนส่วนนี้นะครับบางคนจบปริญญาโทโดยการทำ thesis ในการเช็คบางบางส่วนของการพิสูจน์นี้นะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็มีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่เป็น minor นะครับก็คือแก้ไขก็ได้นะครับแก้ไขได้ซึ่งก็ทำให้นะครับ การพิสูจน์นี้นะครับได้รับการยอมรับโดยทั่ว ทั่วไปถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะเห็นการพิสูจน์ที่พื้นฐานกว่านี้นะครับ อย่างในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ นักคณิตศาสตร์ที่เก่ง สี่ คนเลยนะครับโรเบิร์ตสันแซนเดอร์ซีมัวและโทมัสนะครับ ตอนแรกเขาก็พยายามที่จะ มาเช็ค การการพิสูจน์ของแอป Appel และ Hagen นะครับปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาแล้ว มึน นะครับบางอย่าง บางอย่างนี้ทำไมต้องใช้ แบบนี้ด้วยทำแบบนี้จะง่ายกว่านะครับ ก็ก็เลยพูฟ พูฟเองซะเลยนะนะครับ โดยเป็นพูฟที่ซับซ้อนน้อยลงตัวอย่างเช่น unavoidable set ตัวนี้มันจะมี reducible configuration อยู่ หกร้อยสามสิบสาม อันนะครับซึ่งลดลงมา เกือบสามเท่านะนะครับแต่ก็ยังซับซ้อนอยู่ดีเพราะว่าก็ต้องใช้ คอมพิวเตอร์ในการช่วยในการตรวจสอบนะครับก็ เป็นอันว่านะครับ เรื่องพวกนี้นะครับคนเรียนกราฟก็ควรที่หรือ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่ สนใจในเรื่องการให้สีนะครับก็ควรจะได้ยินติดหูบ้างเรื่องไหนที่ได้ยินบ่อยๆนะครับแสดงว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญต่อไปนะครับ เป็นอันว่าเราก็ได้ทฤษฎีบทสี่ สี่สีแล้วนะครับ คราวนี้มีเกร็ดย่อยอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะได้ว่า เนื่องจากจากว่าทุกพนักกราฟนะครับมันก็จะอยู่ใน triangulation ก็คือว่าถ้ามันไม่เป็น triangulation อย่างสมมติว่าเป็นกราฟในลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มเส้น นะครับ จนเป็น triangulation ได้ก็คือทุกหน้านะครับทุกหน้า มี ทุกหน้ามีดีกรี สามนะครับตัวนี้มีตรงไหนที่ไม่ดีกรีสามอีกเนี่ย นะครับ จนทุกหน้ามีดีกรีสาม หน้าภายนอกคราวนี้เท่าไหร่ หนึ่งสองสามนะครับโอเคนะครับ โดยโดยที่จุดยอดเหมือนเดิมนะครับถ้า triangulation ตัวนี้ให้ให้สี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 ได้ไอ้กราฟดั้งเดิมของมันก็ย่อมให้สีสีได้นะครับดังนั้น Four Color Theorem เขาก็เลยจะพิจารณาใน triangulation นะนะครับแต่เนื่องจาก triangulation มันมี ซี สาม แน่ๆดังนั้นมันก็จะต้องมี chromatic number อย่างน้อยสามนะครับแต่ไม่เกินสี่โดย Four Color Theorem ทีนี้นะครับก็จะมีคำถามว่า อ่าแล้ว triangulation นี้ สมมติว่ากำหนด triangulation มาเราสามารถที่จะ หา chromatic number ของมันว่าเป็นสามหรือสี่เร็วๆได้ได้ไหมนะครับซึ่ง ปรากฏว่าได้ นะครับทีนี้ ก่อนหน้าที่จะพูดว่าได้นะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า circuit นะครับ circuit Circuit นี้มันก็จะเป็น อยู่ในรูปของ ทางเดินนะครับ วี หนึ่ง ถึง วี ที นะครับตัวตัวนี้เดินไปเรื่อยๆอาจซ้ำจุดระหว่างนี้ได้นะครับ ซ้ำ วี หนึ่ง ไป V สอง วี สอง ไป วี สาม เรื่อยๆถึง วี ที นะครับ โดยที่ วี หนึ่ง เท่ากับ V วี ที นะครับ Eulerian Circuit ก็คือ Circuit ที่มันครอบคลุมทุก ทุกเส้นนะครับในในกราฟตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมมี นะครับ ผมก็จะมี circuit ในลักษณะนี้นะครับ ผ่านมานะครับ นะครับตัวนี้เป็น วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า นะครับ วี หก ซึ่งเท่ากับ วี สาม แล้วกลับมาที่ วี เจ็ด วี แปด เท่ากับ วี ห้า นะครับ วี เก้า วี สิบ นะครับแล้วก็ วี สิบเอ็ด ซึ่งเท่ากับ วี หนึ่ง นะครับนะครับ กราฟที่มี Eulerian Circuit เรียกว่า Eulerian Graph นะครับซึ่ง Heawood นะครับคนที่พิสูจน์ Five Color Theorem นะครับก็สามารถให้ characterization ของ triangulation นะนะครับว่าเป็นสาม colorable เมื่อไหร่ นะครับก็จะได้ว่า triangulation graph นะครับ มันจะเป็น มีคุณสมบัติ สาม colorable ก็ต่อเมื่อ G เป็นกราฟ Eulerian นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะไม่มีการพิสูจน์อะไร เพราะว่าเพื่อที่จะให้พวกเราเข้าใจ concept เกี่ยวกับ การพิสูจน์ที่มาที่ที่ไปของการพิสูจน์ Four Color Theorem นะครับ ซึ่งหลาย ๆ เทคนิคนะครับ เช่น unavoidable set of reducible configuration ตัวนี้ก็ยังใช้กับการพิสูจน์การให้สีแบบต่างๆ ของกราฟแบบต่างๆ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็คงจะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ รวมทั้ง เทคนิค discharging นะครับ ก็หวังว่าจะเห็น เห็นที่มา ที่ไปรวมทั้ง ที่มาที่ไปของทฤษฎีบทสี่สีรวมรวมทั้งเทคนิคการพิสูจน์ต่างๆนะครับ ในคลิปหน้าเราจะลัดไปที่ section สุดท้ายนะครับ พูดเกี่ยวกับเรื่อง configuration นะครับ เรื่อง uh, unavoidable set of configuration นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งผ่านเรื่องนี้มาน่าที่จะมี motivation ในการศึกษาต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ